สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ๊ตุ่มพารวยนะคะ ความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ความร่ำรวยจงไหลมาเทมานะคะ คิดดีทำดีสิ่งดีๆจงไหลมาเทมาค่ะ คิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดทองก็ขอให้ได้ทองนะคะ เงินไหลกองทองไหลมาเต็มบ้านเต็มเรือนเต็มกระเป๋าทุกคนทุกท่านนะคะเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เจ๊ตุ่มมาอัปเดตสถานการณ์น้ำท่วมวันที่2ที่นาเจ๊ตุ่มค่ะ จากนาข้าวเขียวๆงามๆตอนนี้เป็นนาน้ำท่วมแล้วค่ะ เป็นนาน้ำท่วม ก็เพื่อนๆมาดูกันนะคะ อัปเดตดูกัน จากนาข้าวเขียวๆงามๆที่เจ๊ตุ่มอัปเดตให้เพื่อนๆดู จากเพื่อนๆดูกันนะคะ จากที่เป็นนาข้าวเขียว ตอนนี้เป็นนาน้ำค่ะ พี่น้อง นาน้ำนาน้ำ ดูนะคะ นาน้ำเจ๊ตุ่ม เจ๊ตุ่มให้ดูนะคะ บริเวณนาน้ำเจ๊ตุ่ม เจ๊ตุ่มเดินบนคันนานะคะเนี่ย อัปเดตให้พี่น้องดู อยากให้รู้ว่าสถานการณ์น้ำบ้านเจ๊ตุ่มมันเป็นยังไงน้ำท่วม น้ำท่วมในรอบ10 ปีนะคะ10 ปีจะมีสักครั้งหนึ่งนะคะเนี่ย ข้าวเจ๊ตุ่มก็โอ้ยกำลังงามเขียวงามนะพี่น้อง ปุ๋ยเจ๊ตุ่มก็ใส่เรียบร้อยแล้วใส่ปุ๋ยได้3 วันน้ำมาท่วมค่ะ ตอนนี้วันที่2แล้วค่ะท่วมวันที่2น้ำก็ลดลงระดับหนึ่งนะคะลดลงไม่เยอะ น้ำกำลังไหลมาเหมือนเดิมเห็นไหมคะน้ำยังไหลมาอยู่ เด็กๆเขาก็เล่นน้ำกันอยู่ที่ถนนนะคะถนนหน้าบ้านเจ๊ตุ่มก็ท่วมนะคะ ชมบรรยากาศน้ำท่วมค่ะ สดๆเลยนะคะวันนี้ไลฟ์สดสดๆเลยค่ะบรรยากาศยามเย็นช่วง6 โมงเย็นค่ะ6 โมงเย็นเจ๊ตุ่มไลฟ์สดให้ดูเลยนะคะ ให้ดูปลาค่ะพี่น้องดูปลา ช่วง6 โมงเย็นค่ะไลฟ์สดให้ดูเลย สดๆร้อนๆเลยค่ะเนี่ย อัปเดตให้ดูเลยนะคะสถานการณ์น้ำท่วม ของเย็นวันที่23ค่ะ ท่วมวันที่2วันที่23สิงหาคมนะคะ ปี65ค่ะ น้ำท่วมนาเจ๊ตุ่มนะคะเนี่ย ชมบรรยากาศน้ำท่วมค่ะ นาเจ๊ตุ่มค่ะ จากนาข้าวเป็นนาน้ำนะคะพี่น้อง ตอนนั้นจากนาข้าวเป็นนาหญ้า ตอนนี้จากนาข้าวเป็นนาน้ำค่ะ ในรอบ10 ปีค่ะในรอบ10 ปีจะท่วมสักครั้งหนึ่ง น้ำก็ลดระดับลงอยู่ค่ะแต่ลดไม่เยอะ ก็หวังว่าพรุ่งนี้มันคงจะลดลงอีกเนาะ ถ้ามันลดลงเรื่อยๆ <coughs> น้ำท่วมข้าวเราไม่ถึง10 วันข้าวเราก็จะโอเคนะคะแต่ถ้าถึง10 วันขึ้นไปแล้วข้าวเราไม่โอเคค่ะ ชมนะคะชม เจ๊ตุ่มให้ชมน้ำก่อนค่ะ เดินมากลางน้ำเลยนะคะพี่น้อง ให้พี่น้องดูบรรยากาศน้ำท่วมนาเจ๊ตุ่ม จากเมื่อก่อนเจ๊ตุ่มเคยถ่ายให้ภาพข้าวสวยเขียวใช่ไหมคะ ตอนนี้มันไม่เขียวแล้วค่ะมันเป็นน้ำไปหมดแล้วจากนาข้าวเป็นนาหญ้าจากนาหญ้าก็ตอนนี้นาหญ้านาข้าวเป็นนาน้ำค่ะพี่น้องนาน้ำ ชมนะคะนาน้ำเจ๊ตุ่ม ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะ เดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวงนะคะคิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดทองก็ขอให้ได้ทองค่ะ เงินไหลกองทองไหลมาเต็มบ้านเต็มเรือนเต็มกระเป๋าทุกคนทุกท่านนะคะเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะ ชมน้ำค่ะ ตุ่มยืนบนน้ำนะ ยืนในน้ำอย่ายืนบนน้ำ <laughs> เนี่ย ท่วมขาเจ๊ตุ่มเนี่ยดู นะคะ อ่ะท่วมถึงไหนถึงขา อ่อน <laughs> เขาเรียกว่าถึงขาอ่อนใช่ไหม <laughs> เอ้ยพี่น้อง มันยังไหลอยู่นะ ดูมันไหล ดูมันไหล อัปเดตให้ดูนะคะสถานการณ์น้ำบ้านเจ๊ตุ่มน้ำท่วมค่ะ ดูนะคะ มันยังไหลอยู่เลย เมื่อก่อนอะนาข้าวเขียวขจีเนาะเจ๊ตุ่มก็ถ่ายเพื่อนๆดู ตอนนี้มันไม่ใช่แล้วมันเป็นนาน้ำแล้วพี่น้อง เป็นนาน้ำแล้วค่ะ ชมนะคะชมบรรยากาศช่วงนี้6 โมงเย็นแล้วค่ะ6 โมงเย็นเจ๊ตุ่มเอาลงมาถ่ายให้เพื่อนๆดู ช่วง6 โมงเย็นนะคะ ถ่ายนาน้ำท่วม ขอบคุณนะคะขอบคุณมากมาย จะได้ดูบรรยากาศกันสดๆว่าเจ๊ตุ่มอยู่ระดับน้ำไหน โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรพี่น้องโอ้ยโอ้ย <laughs> โอ้ยกลัว ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ ชมค่ะบรรยากาศยามเย็น น้ำหลาก น้ำท่วมฉับพลัน วันนี้ท่วมเป็นวันที่2ค่ะ ท่วมเป็นวันที่2นะคะ น้ำท่วมเป็นวันที่2ดูนะคะน้ำท่วม6 โมงเย็นแล้วค่ะ6 โมงเย็นแล้ว บรรยากาศรอบเย็นค่ะ จะมาอัปเดตสถานการณ์น้ำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ อัปเดตสถานการณ์น้ำให้ดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะ อัปเดตน้ำท่วมให้ดูค่ะ ลงน้ำท่วมให้ดูเลยนะคะ ยังไม่ลดค่ะลดหน่อยๆลดไม่เยอะ วันนี้วันที่2ค่ะ น้ำยังไหลเชี่ยวอยู่เห็นไหมน้ำไหลเชี่ยวอยู่นะคะ น้ำยังไหลเชี่ยวอยู่เลย ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะเดี๋ยวเจ๊ตุ่มใส่แว่นเอากันนะคะ เนี่ยน้ำยังไหลอยู่นะคะพี่น้อง วันนี้วันที่2แล้วค่ะท่วม จันหอมก็สวัสดีค่ะจันหอมสวัสดีนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณมากมายนะคะ เออ <laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากมายค่ะเจ๊ตุ่มอัปเดตจะดูให้ดูสถานการณ์น้ำท่วมนะคะ ชมค่ะบรรยากาศน้ำท่วม น้ำท่วมนาเจ๊ตุ่มนะคะ วันนี้วันที่2แล้วค่ะ เพื่อนบ้านบอกโอ๊ยทำไมกล้าลงไปถ่าย <laughs> ก็อยากให้เพื่อนๆได้ดูเนาะ สถานการณ์น้ำท่วม น้ำท่วมเป็นยังไง ในรอบ10 ปีค่ะสถานการณ์น้ำท่วมนี้ในรอบ10 ปี เดี๋ยวเจ๊ตุ่มจะขึ้นแล้วจะให้ดู บรรยากาศ โอ้ยโอ้ยลื่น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  ดูมันโอ้มดมดมดพี่น้องมดมดมด มดกัดค่อย ค่ะบรรยากาศ อากาศยามเย็น ที่นาเจ๊ตุ่มนะคะ ให้ดูน้ำ บรรยากาศน้ำยังไหลอยู่นะคะ น้ำไหลตอนเย็นนะคะ น้ำท่วมตอนเย็นค่ะ เจ๊ตุ่มอัปเดตให้ดูสถานการณ์ตอนเย็น ชมบรรยากาศตอนเย็นนะคะน้ำท่วมนาเจ๊ตุ่ม ตุ่มอัปเดตไม่นานค่ะครึ่งชั่วโมง ชมนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ค่ะ สถานการณ์น้ำบ้านเจ๊ตุ่มนะคะ ดูสถานการณ์น้ำค่ะ น้ำท่วม เนี่ยรั้วเจ๊ตุ่มดู นาเจ๊ตุ่ม น้ำท่วมหมดแล้วค่ะ ท่วมหมดแล้ววันนี้เป็นวันที่2ค่ะน้ำท่วม ชมบรรยากาศน้ำท่วมนะ ไม่ต้องไปไกลเลย ไม่ต้องไปไกลเลยค่ะ เนี่ยยืนไลฟ์ประจำ ที่เจ๊ตุ่มไลฟ์ประจำตรงเนี้ย ท่วมหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวเจ๊ตุ่มจะพาไปดูที่ถนนนะคะถนนหน้าบ้าน นี่ค่ะเมื่อวานนี้ท่วมถึงไหนเนี่ยเมื่อวานนี้ท่วมถึงเนี่ย ถึงนี้ค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเจ๊ตุ่มจะพาไปดูหน้าบ้าน มุดละโผก็น้ำมา2 แก้วนะคะขอบคุณนะคะ มุดละโผก็สวัสดีค่ะพี่จันหอม โอ้ยเจ๊ตุ่มพามาดูสถานการณ์น้ำท่วมนาเจ๊ตุ่มค่ะ โผล่มาแล้วจ้ะ <laughs> ขอบคุณค่ะมุดละโผเอาโผล่มาโผล่มาให้ดูน้ำท่วมนาเจ๊ตุ่ม เดี๋ยวเจ๊ตุ่มจะพาไปดูน้ำที่ถนนหน้าบ้าน นะดูนาเจ๊ตุ่มท่วม ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้ขอบคุณทุกกำลังใจ มุลโผก็ดีจ้าพี่จันหอมมุลโผก็ดีจ้าเจ๊ตุ่มขอบคุณนะคะให้ ตุ๊กตาไฟสู้ๆมาอีก2 ตัวนะคะขอบคุณค่ะแต่นะคะแป๊บนึงจะพาไปดูน้ำหน้าบ้าน ดูตรงนี้ก็ได้น้ำหน้าบ้าน เดี๋ยวนะคะนี่หน้าบ้านเจ๊ตุ่มท่วม น้ำเพิ่งลดระดับลงค่ะ น้ำท่วมเพิ่งลดระดับลงนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูที่ถนน หน้าบ้านนะคะ ถนนหน้าบ้านเจ๊ตุ่ม ดูค่ะช่วง6 โมงเย็นแล้วค่ะ6 โมงเย็นแล้วตุ่มพาดูเนี่ยเมื่อวานมันท่วมมาถึงนี่เลยนะคะ ตอนนี้มันลดระดับลงแล้วค่ะ จะพาไปดูนาอีกทุ่งหนึ่ง มี2 ทุ่ง เนี่ยเห็นไหมน้ำท่วมถนนหน้าบ้านเจ๊ตุ่ม ทางเข้าหมู่บ้านค่ะอันนี้ทางเข้าหมู่บ้านหน้าบ้านเจ๊ตุ่มเลย นาเจ๊ตุ่มอยู่ติดถนนค่ะ น้ำก็ลดระดับลงหน่อยหนึ่งแล้วนะคะ เนี่ยท่วมมิดเลยพี่น้องเห็นไหม ที่เจ๊ตุ่มถ่ายดูประจำประจำว่าข้าวเขียวงามข้าวสวยข้าวงามอ่ะนาข้าวเขียวนาข้าวเขียว ตอนนี้เป็นจากนาข้าวเป็นนาหญ้าจากนาหญ้าก็เป็นนาน้ำท่วมแล้วค่ะตอนนี้ นาเจ๊ตุ่มน้ำท่วมแล้วนะคะ ท่วมเยอะเลยนะคะ บริเวณนี้ของเจ๊ตุ่มก็40 กว่าไร่นะคะ ท่วมหมดเลยค่ะ เจ๊ตุ่มก็หว่านปุ๋ยเรียบร้อยแล้วนะคะว่าหว่านปุ๋ยได้3 วันน้ำมาท่วม ดูนั่นดูพญานาคน้อยว่ายน้ำอยู่โน่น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 เห็นไหมคะพญานาคน้อยว่ายน้ำไปไหน ดิ้งดิ้งดิ้งไปไหนพญานาคน้อย เห็นไหมคะว่ายน้ำอยู่โน่น ดูน้ำค่ะดูถนน น้ำลาดทุ่ง ในรอบ10 ปีค่ะอันนี้ในรอบ10 ปี น้ำท่วม นี่ก็นาเจ๊ตุ่มนะคะ นาเจ๊ตุ่มอยู่สองฝั่งถนนค่ะ เนี่ยท่วมหมดเลยท่วมมิดเหมือนกัน โอ้ยน้ำแรงเนี่ย ท่วมหมดเลยค่ะท่วมมิดเลย ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ค่ะ ค่ะท่วมเยอะค่ะ ท่วมเยอะมาก ท่วมหนักด้วยในรอบ10 ปีค่ะท่วมในรอบ10 ปี รถมาค่ะหลบรถก่อน เราหลบรถ ดูน้ำดูหลบรถ ค่ะดูน้ำนาเจ๊ตุ่ม น้ำท่วมนาเจ๊ตุ่ม พาสำรวจนา ตุ่มพาสำรวจนาก่อนนะคะน้ำลาด น้ำไหลโอ้ยไหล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 น้ำไหลน้ำไหลแรงเลยนะเนี่ย สวนหญ้าเจ๊ตุ่มมาสวนหญ้าปลูกไว้ให้วัวสวนหญ้าให้วัวก็ท่วม น้ำท่วมนาเจ๊ตุ่ม เนี่ยเจ๊ตุ่มดำยังไม่เสร็จเลยน้ำมาท่วม ตุ่มจะไปดูก้ามัดก้าเจ๊ตุ่มก่อน เอาไว้หนีน้ำ มันจะรอดนะ ดูท้องฟ้าพี่น้องดูท้องฟ้าสวยไหมท้องฟ้า ดูท้องฟ้าด้วยนะคะ ดูท้องฟ้าด้วยพี่น้อง ชมบรรยากาศยามเย็นค่ะ ถึงจะไปเอาก้าลงก่อนนะมันจะได้ไหมเนี่ย ก้าไม่ได้โดนน้ำมา2 วัน น้ำจะพัดหนีหรือเปล่า คงไม่มีมาอีกแล้วมั้งน้ำ กำลังลดระดับลง กล้าค่อยงามๆ กล้าค่อยงามๆ รอดหรือเปล่ากล้าค่อยงามๆ เนี่ยกล้าถอนกล้าเอาไว้พี่น้อง สาถอน กล้างามๆค่อย น้ำไหลค่ะ ท้องฟ้าก็สวยนะคะ น้ำไหล ท้องฟ้าสวยด้วย มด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  พาชมน้ำไหล เอาก้าลงน้ำก่อน ดูท้องฟ้าสวยค่ะพี่น้อง ดูน้ำแล้วก็ดูท้องฟ้าด้วยนะคะ โอ๊ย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 ปลาเหยียบปลาพี่น้อง ตาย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 ตกใจหมด ดูน้ำแล้วก็ดูท้องฟ้าสวยนะคะ ท้องฟ้าก็สวย เห็นท้องฟ้าสวยไหมคะ ท้องฟ้าก็สวยเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจ ดูท้องฟ้าก็สวยค่ะ ท้องฟ้าสวย ท้องฟ้าสวย ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ค่ะ เอาให้ดูท้องฟ้าด้วยค่ะ ดูน้ำด้วย ดูน้ำท่วม ท้องฟ้าสวยนะ โอ้มดแดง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  เป็นน้ำไหลค่ะ น้ำไหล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  น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลา รถ เออ น้ำก็เริ่มลดระดับลงหน่อยๆแล้วค่ะ ครึ่งชั่วโมงหรือยัง อีก6 นาทีค่ะ ดูท้องฟ้าพี่น้อง ท้องฟ้าก็สีสวยนะ ดูทั้งน้ำดูทั้งฟ้า กลัว <laughs> ดูขาตัวเองกลัว กลัวปอ กลัวปลา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจ๊ตุ่มพารวยด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกกำลังใจ ก็เจอกันใหม่นะคะ ขออนุญาตลงเวทีนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ โอ้เจ๊ตุ่มอ่านคอมเมนต์ไม่ได้นะ เครื่องนี้มันหยุด เจ๊ตุ่มก็พามาอัปเดตสถานการณ์น้ำท่วมนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ค่ะ เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนนะคะ เดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวง คิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดทองก็ขอให้ได้ทองค่ะ เงินไหลกองทองไหลมาเต็มบ้านเต็มเรือนเต็มกระเป๋าทุกคนทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากมายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตลงเวทีนะคะ